สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู หอมแดงนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นหอมแดงนะคะ ที่เราปลูกไว้ในครกนะคะเพื่อน ครกนี้เราเคยปลูกขึ้นช่ายไปนะคะ งามมากเลยนะคะ ทีนี้ขึ้นช่ายก็หมดอายุไขนะคะเพื่อน เราก็ได้เอาหอมแดงมาลงนะคะ นี่เริ่มโตแล้วนะคะเพื่อน เราปลูกไว้ที่หน้าร้านนะคะ อันนี้ก็เป็นผักคะน้าเคลใบหยิกนะคะ สวยงามมาก เมื่อคืนนี้เราก็เอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะ อันนี้ก็เป็นเคลไดโนเสาร์นะคะ หรือลาซิโนโตเคลนะคะ นี่ เยอะแยะเลยนะคะเพื่อน นี่ผักคะน้า ผักคะน้าเราไม่ได้ปลูกนะคะเพื่อน ปลูกไว้ก็ไม่อาการไม่ค่อยดีนะคะ เราก็เลยหันมาปลูกผักคะน้าเคลแทนนะคะ ก็เป็นเคลไดโนเสาร์บ้าง แล้วก็เคลใบหยิกบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นพริกนะคะ วันนั้นน่ะทำคลิปให้เพื่อนดูว่าเขาออกดอกเต็มเลยนะคะ แต่ทีนี้ดอกเขาร่วงนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้เป็นที่อะไรนะคะ ก็ติดลูกมาไม่กี่ลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกะเพราในกระถางนะคะ นี่ ก็ไม่นี่ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนวันนี้ก็มาอัปเดตสวนผักที่หน้าร้านให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็เป็นผักเก่าๆนะคะ ที่เราลงให้เพื่อนๆดูบ่อยๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเคลไดโนเสาร์นะคะ ที่มีอาการใบเหลืองนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้เอาปุ๋ยมาใส่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะว่าอาการเขาจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เหลืองมากเลยนะคะ เราได้เอาปุ๋ยมาใส่เมื่อวานนี้นะคะ เป็นปุ๋ยหมักของเรานะคะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะคะเพื่อน อันนี้ก็เป็นกระหล่ำดาวนะคะเพื่อน ที่เราได้ลดน้ำหมักข้าวสารนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่นะคะ เขาได้มีดาวออกมาแบบ ตอนนี้เริ่มโตนะคะ ดาวของเขา คิดว่าจะไม่รอดนะคะ ต้นนี้ เราปลูกไว้เยอะนะคะเพื่อนแต่เราก็ถอนทิ้งนะคะ เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่นะคะ สวนผักที่หน้าร้านของเรา